รู้ป้ายสัตว์กลัวแรงวัน
เขาทะเลาะอะไร
จบนะเฮีย
กันวะ
มา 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 ไม่ต้องพูดอะไรมาก เดี๋ยวบอสฮันเตอร์ขอสั่งคุยกันเดียว
คือคือไม่รู้ว่าคนที่ใส่ชุดไปตอนนั้นใคร
ตัวเดียวครับพี่ตัง
ถอดไปดิ เหมือนสาบอ่ะ
เฮ้ยมันด่ากูไอ้เหี้ย
ก็คือรู้จักกันทั้งสองอันเลยเลยยังไงกัน
ซาร่าซาร่าคือ
คืออะไรอ่ะ
คนนั้นคือใครเอาไอ้เคียนึกว่าซาร่าชิบหาย
ซาร่าอยู่ข้างหลัง
มันไม่เกี่ยวกับสูตรกับกักนะครับ มันเป็นแมดด็อกเหมือนเดิมอะ
แมดด็อกมันมี family ด้วยป่ะ
ครับ
รับให้มันได้ครับ มาท้าเองแล้วแพ้เองอ่ะ
อ๋อค่ะ
ซิกสัน
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงไม่หลับไม่นอนนอนดึก
พูดแรง พูดแรงมาก
แล้วแต่ลุง
ไม่รู้เราจะใบเบอร์ทำอึนอ่ะ
ปัญหาคือแฟมมันเป็นคนในแฟมทั้งคู่
ครับจอหนีอะเปล่า
โอ้ไม่ได้พาเขาหนีฟังอยู่
นี่เจนนี่จะเดินชน
โอ้ยก็ถอดดีทำไมไม่ถอดอ่ะอยากรู้อ่ะ
อ้าว
คุณอานอนดึกอย่างครับ
ผมถอดไม่ได้ดีใจผมมันรักแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แล้วมันรักแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ ก็มาท้าเองว่ายุบแก๊งเองแล้วมาแพ้เองแล้วก็รับไม่ได้หรอหรือว่าอะไรอ่ะ เป็นคนท้าเองไม่ใช่หรอ
อันนี้คือรู้จักกันทั้งคู่เลยใช่ป่ะ
กูไม่รู้
ถ้าเราตีเราจะ
มาท้าเองบอกว่าจะเล่นยุบแก๊งทำไมรับไม่ได้อ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับรักไม่รักอ่ะ
เขาก็รักเขาก็ไล่
ตอนนั้นบอกแฟนทอมอย่าใส่สูตร แล้วตอนนี้มันด็อกมาใส่เองทั้งนั้นเป็นคอนห้าวอแท้ๆงง
เฮ้ยกูงงมาก
งงมากครับ
อย่าอย่าทะเลาะกันเลยครับ เราควรรักกันประเทศนี้
คือชุดนี้มันซื้อหาซื้อได้ใน
มึงจะยืนใบเบอร์ทำเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
ใช่ลุงใช่ ใช่พี่ใช่
นี่ใครจะ
ใช่ครับน้อง
ใส่ มาปั่นก็ได้เลย
มามาเอาน้องออกมาท่านี้โคตรเท่ไอ้เหี้ย
มึงมาท้าเองแล้วมึงแพ้เองอ่ะกูงง แล้วมึงรับไม่ได้หรอ
ไม่เบอร์
แซมมอนพูดอะไรหรือเปล่า
ขาดปะ
ไม่ได้พูดอะไร กูคิดมา
ครับผมมีครับ
ตัวเองเป็นคนมาท้ายุบแก๊งเองนะ
เนี่ยบอลวันนี้จิ๊กซอว์นะผม
ใช่ครับน้อง
ปัญหาคือลุงลุงกูไปอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
เฮ้ย
ใช่เดี๋ยว
อย่าลิงอ่ะ
ใบเบอร์ทำอึน
จะไปเอาแก้
อะไร มีอะไร
ไปอุ้มไหมเดี๋ยวไปอุ้มให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ให้ลุงจัดการเอง
ใคร
ฮัลโหลครับ ครอบครัวนี้รับลิงไปเลี้ยงไหมครับ
ให้ใครถอดสูท
ครอบครัวนี้รับลิงไปเลี้ยงหรือเปล่าครับ
ลิงเลื้อนเปล่าลิงเลื้อนไม่เอานะ
โอ้ยลิงไม่ติดขี้เรือนครับ ลิงฉีดยาแล้ว
มันก็ต้องถอดอยู่แล้วเนี่ยใครอะใครไม่ถอด ไหน
ยาอะไรอะชิโนแวคเปล่าของปลอม
โอ้ยฉีดโมเดอร์นาเนาะถ้าฉีดอะไม่ไม่ฉีดอะไปตรงไฟเซอร์อะอยากเสียตังค์อะ
ฉีดอะไรนะโบโลน่าเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รสพริกไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉีดไฟเซอร์เดี๋ยวมันฟรีอะอยากเสียตังค์อะ
ซาร่าเป็นไง
เสียตังค์ไม่กลัว
ขอใส่มั่งละกัน ขอใส่มั่งละกัน
สูตรอะไรอ่ะ
หล่อไหมคะ
โอ้ยสูตรอาดีไปไหนแล้ววะอ๋อลบไปแล้วลืม
กูรู้มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยที่แบบที่กูเล่น story มาคือแก๊งมึงกระจอกที่สุดแล้วเว้ยคือแก๊งมึงแบบคือมึงแพ้แล้วมึงรับไม่ได้อะไอ้เหี้ยคือแบบมาท้าตัวเองแบบยุบกงยุบแก๊งเหี้ยอะไรมึงอะแต่มึงยังรับสภาพที่แก๊งที่มึงโดนไม่ได้อะมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยแก๊งมึงโคตรหน้าด้านเลยเข้าใจป่ะ
คนในแฟนเราปะแมดด็อกอะ
ไอ้เหี้ยแล้วบอกแพนทอมบอกแพนทอมห้ามใส่สูทบอกยุบแก๊งไปแล้วเชี่ยอะไรสภาพมึงยังใส่สูทอยู่เลย
คือตอนนี้มันออกไปหมดแล้วไง
เหี้ย รับไม่ได้หรือว่าอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ป้ามันติดมาอีกแล้ว
ไม่คือใช่คนในแฟมเราปะ
กูถามจริงเหอะไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึง toxic ทำไม
จะอยู่ทำไมวะเนี่ย
กูก็ไม่
แล้วมึงเป็นอะไรมึงจะเอากูอีกตัวไหมล่ะ
ไม่ก็นึกว่าคนใน
บอกกูจะบอกกูจะยุบแก๊งนะครับแต่รับสภาพตัวเองยุบแก๊งไม่ได้มึงเป็นอะไร
ไปยืน
มึงรับไม่ได้เหรอบอกลูกแก๊งมึงหน่อยดิเชี่ยบอกเออครับผมจะเล่นยุบแก๊งนะครับแต่กับตัวเองมาแพ้แต่ตัวเองรับไม่ได้มาใส่สูท
ไม่
ไม่แล้วมึงไม่บอกลูกลูกแก๊งมึงอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรตอนนั้นมึงบอกแพนทอมมึงจะแจ้งไปแพนทอมเพื่ออะไร
แล้วมันใส่ทำไมแพนทอมอ่ะทำไมมันใส่ได้อะทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
เออแล้วมึงใส่ทำไมอ่ะ
ทำไม
เออ
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยมึงฟังนะมึงฟังกูนะ
ใส่อยู่เลย
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยอันนั้นแพนทอมไม่ใช่ เอช เอ็น จี จบนะแพนทอมไม่ใช่ เอช เอ็น จี จบนะจบปะจบปะ
เกี่ยวอะไรกันนะ
ไม่ไม่แต่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันแล้วมึงจะโยงกันทำไม
ผมเห็นแฟนทอมก็โดน
พูดอยู่เลยว่าแฟนทอม
จะ toxic ทำไม
อะไรอะไร toxic ตรงไหน toxic ตรงไหนก็มึงใส่สูทเนี่ยมึงแพ้ไปแล้วอ่ะมึงยังยุบแก๊งไปแล้วอ่ะ
ก็แจ้งไปเดี๋ยวเฮียกูชื่อเสกสรรมาดีสัตว์
ไอ้เหี้ย
จะ toxic
ฟอร์มมากนะครับ
ตลไป
ไม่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 คือกูบอกเลยนะไอมารวยอ่ะคือหัวหน้าแก๊งแมดด็อกแบบทรงบอสมากนะครับแต่ไม่ได้ตึงเชี่ยอะไรเลยจบนะไอ้เชี่ยมาท้ากูยุบแก๊งแต่รับสภาพไม่ได้อ่ะกูงง
ไอ้พวกมึงไม่ตึงหรอกพวกมึงอ่ะ
ไม่ได้ตึงแต่มึงแพ้กูงงมาก
กลัวกู
คืออะไร
ล้วนพวกมึงอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรไอ้เหี้ยทรัพยากรมันก็เยอะกว่าเป็นไงกูฝีมือครับไม่ได้ฝีมือไม่ได้ฝีแบบฝีมือกระจอกกระจอกแบบมึงอ่ะก็จบนะไอ้เหี้ย
จ้างมาหรือเปล่าก็เลยแพ้
อะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรแล้วมึงร้องอะไรแล้วมึงร้องอะไรแล้วแล้วมึงแพ้เออมึงแพ้แล้วมึงบอกลูกแก๊งมึงอ่ะถอดสูตรไปนะไอ้เหี้ยสูตรกระจอกขยะสวัสดิ์สถุนจบนะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่มีมาปั๊บทำไม
ไม่แล้วมึงจะใส่สูตรทำไมแล้วมึงใส่สูตรทำไมมึงใส่สูตรทำไม
ไปแล้วเหรอ
ตรงนี้มันเลเบลด้วยเราทำอะไรไม่ได้หรอก
ก็มึงก็มึง
อะไรนะอะไรนะ
กำลังสนุกเลย
บอกว่าจะไม่ได้
ไม่จริงไม่ต้องไปยุ่งออกมาออกมาออกมา
ไม่ผมนึกว่าเด็กในแฟม
แต่มัน
ไม่ไม่ใช่
เออ เห็นลุงไปยืนอยู่ข้างหลังก็คิดว่านึกว่าจะไม่ได้นอนซะละ
อันนี้ชาวบ้านเจ็ดชาวบ้านแปดไงลุงไปยืน
อ๋อชาวบ้านเจ็ดชาวบ้านแปดนะ
เออเนียนเนียน
ไม่รู้ไหนเนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงใส่กรอบแล้วเนี่ย
ก็เผื่อแบบเขาเสียบกัน
ก็คือ พร้อมจัด
เนียนก็
ทุเรศมาก
จึบไปที
ทุเรศมากบอกเลยนะทุเรศมากไม่คือมึงหนึ่งหนึ่งกับกูตรงนี้ไหมมึงมึงมาดิมึงหนึ่งหนึ่งกับกูตรงนี้ไหมกูถาม
ดูกันดูกัน
เอาไหมเอาไหมเห็นไหมกลัว
หนึ่งหนึ่ง
ไอ้เชี่ยกลัวไม่กูบอกเลยนะฟังฟังนะไอ้เชี่ยบอกว่ากูท้าหนึ่งหนึ่งมีดสลับหมัดโดนกูตบไปห้าศูนย์นะรับไม่ได้ไหมล่ะไอ้เชี่ยกลัวไหมล่ะ ถามจริง กลัวไหม
ออกมานะ
กลัวไหม
ออกมานะออก
กลัวไหมเอ้า
มามามา
อะไรอะไรไม่กล้าอะไรไม่กล้าอะไรแก๊งมึงแพ้กูห้าศูนย์มึงฟังนะไม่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 เว้ยไม่เว้ยแก๊งมึงแก๊งมึงแพ้กูห้าศูนย์แก๊งมึงแพ้กูห้าศูนย์นะไม่แก๊งมึงแพ้กูห้าศูนย์นะจบนะแก๊งมึงแพ้กูห้าศูนย์แก๊งมึงแพ้กู
คนอื่นออกไปก่อนคนอื่นออกไปก่อน
กลับจะมาเล่น
มาที่จอดรถมาที่จอดรถมาที่จอดรถเร็ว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 ปวดหมองเอออะไรก็ไม่รู้
รำคาญ
เรื่องหูจะพังอยู่แล้วอ่ะ
อืมวกวนอยู่คำเดิมอ่ะ
ดูเห็นเราดูมันดวนกันหมดอะไรลุงคนอื่นกลับก่อนก็ได้ลุงรอดูก่อน
ผมก็อยากยืนดูเหมือนกันลุง
แม่งลุงอยู่กูก็ต้องอยู่ดิ
พี่พี่อยู่ผมก็จะไปไหนได้อะ
ลุงจะเอาไงกันต่อ
ขอดูลุงรอดู
เดี๋ยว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 แล้วใครแบกไอ้ซาร่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใครอะ
ไม่ใช่ไอไอเด็กกับไอปูจ๋า
อ๋อ
ไม่ใครไปรับปูจ๋าอะไรเนี่ย
แล้วพี่อุจิใส่เกาะเลยอะ
ลั่นมือลั่น
มันก็ต้องกัน
ลั่นมือมันลั่น
ใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลยด้วยนะ
แต่เนี้ย
เวลามีเรื่องแม่งปวดขี้ยันโอซีเลย
แต่เนี้ยแต่คุณนัดใส่เกาะแล้วแล้วอะเห็นปะ
ถ้าเมื่อกี้ลุงจะช่วยบัฟแล้วเนี่ย
ช่วย
จะบอกแล้วว่าเออว่าเขาใส่สูตรแบบนั้นก็สงสัยเขาพร้อมตายไปเลย
เอ็ดเวิร์ด
ครับพี่
ตามตรง
เวลามีประเด็นอะไร
ฮันเตอร์เล่นไว้ได้นะ
อยู่ข้างลุงตลอดนะ
ได้
ได้ครับ
แต่มันก็ผิดที่แบบนายกเขาไม่ได้เอาสูตรออกเลย
ลุงพร้อมตายอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงลุง
ยืนอยู่ข้างลุง
โอ้โหลุงเกิน
โอเคโอเค
ครับ
โอ้โหกูจีมีสองชีวิต
ทำไมพี่ ชีวิตเกาะชีวิตเนี่ย
ใช่
แต่แต่โดนอีโมก็ชีวิตเดียวเลยนะพี่ โดนอีโมหรือคีก็ชีวิตเดียวเหมือนเดิม
นะ ตรงนู้นคืออะไรอะ
ไหนลง
จบนะครับจบ
นั่นน่ะในเลเบลอะ
แล้วบอกตอนนั้นไอ้เหี้ย
ชุดแฟมเราอะ
เดี๋ยว
อืมเด็กขาดปูจ๋าไปทำอะไรตรงนั้น
นั่นสิ
ใช่ไม่ใช่ซ้ายมืออะข้างในเลเบลอะ
อะไรวะ
ขอเบอร์กันแล้วอะ
นั่นสิ อันนี้นี่ว่า ขอเบอร์จิ๊กซอว์นี่ว่า ขอเบอร์จิ๊กซอว์แน่ๆเลยอ่ะ
คืออะไร
เดินออกมาเนียนๆด้วยนะ
เนียนๆแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแลกเบอร์กันเรียบร้อย
เรียบร้อย
ใคร
หาปลาให้
ใคร
หน่อยเฮ้ย
อันนี้พูดถึงใครกันเนี่ย
เกลียดเสวนาเหี้ย
พี่จะไปแล้วเหรอ
ไปเถอะ
คุณนัทคุณนัท
คือยังไงพี่อยู่ไหน
คือยังไงบ้างคุณนัท
เราก็รอลุ้นนั่นแหละ
เขาใส่สูทครับเขาใส่สูท
คือเขา
แต่เขายังแต่เขามาใส่สูท
อ๋อ
เขาไม่ยอมรับ
คุณนัทก็ไม่เท่าไหร่คุณนัทก็ใส่ก่อนแล้วอ่ะ
คุณนัทใส่คุณนัทไม่เท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
คุณนัทสวมแล้วอะ
ใส่มาแล้วพร้อม
สวมเกาะร้อนแล้วอะ
อย่างนี้ของเราก็มือลั่นใส่กรอบไปด้วยนะเมื่อกี้
ฟังเองฟังเราก็แบบมือลั่นใส่กรอบไปคนเล่าพี่แล้วนะ
พี่กุจีมือลั่น
ให้มันรีเบลไงเวลามันใส่นัวแล้วก็แบบโอ้ยนัวนัวนัว
โทษโทษโทษ
โอ้โอ้มือลั่นมือลั่นอะไรอย่างเงี้ย
มือลั่นมือลั่น
แล้วแล้วพีทีนี่ไอ้นี่ยังอ่ะ
ลุงนี้มีดติดยังเนี่ย
ไม่ติด
ตีอะไรสามเซตแหกหมดเลย
กระจุย
แกอันนี้ขนาดแกไปแบบไปไปหมก
ตีเดนเจอร์เลยลุง
ตีมาสี่รอบยังไม่ติดเลยเดนเจอร์นั่นแหละ
ก็เนี่ยเดนเจอร์เนี่ย
เดนเจอร์เนี่ยเจ็ดเซตแล้วเนี่ยไม่ติด
ถ้าลุงตีอีกรอบลุงต้องตีคนเดียวยืนตีคนเดียวครับ
แม่งจะสามสิบล้าน
ตีห้าลุงตีห้าตีห้าเชื่อผมตีห้าอีกชุดหนึ่งอ่ะตีห้า
จะตีหน้าตัวเองแล้วน่ะไม่ติด
ลุงลุงต้องรอโต๊ะว่างครับลุงยืนตีคนเดียวเลยครับติด
ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไร
ปาครับระดมทุนกันครับในแฟนครับซื้อบัตรเปอร์ครับสี่สิบเปอร์ครับ
โอ้โห
โอ้โหแบกเกิน
อ๋อยี่สิบสาม
ลุงลุงงั้นลุงไปบอกแบบไปบอกไปบอกรักโม่เลยลุง
ก็คุยกับพันเพื่อน
แล้วรู้จักไหมคนที่เป็นนั่นน่ะนะแม่ดอกรู้จักไหม
บ้านะไปแล้วเหรอ
ครับ
ถ้าผมมารู้รู้จักอยู่พี่รู้จักอยู่
สวัสดีครับทุกคน
แต่แต่คนที่ใส่สูท
ได้ข่าวไปแล้วเหรอ
สวัสดี
ครับผม
อ๋อโอเคครับเจอกันครับเจอกันครับ
ผมรู้จักแค่แค่พี่มารวยที่เขาใส่ผ้าคอเฉย
สวัสดีครับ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 ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ยังไม่มีครับ
ใช่ไหมคุณหนู
แหมเสียงมันเปลี่ยนเลยนะ
นิดนึง
ทำไมไม่ให้เงินลูก
ถ้าเขาต้องไปเขาก็ต้องไปแจ้งสภาก่อนถูกไหมว่าจะยุบ
ใช่
แต่แต่มติมันมันก็เอกฉันท์
ฮัลโหลครับ
คนเดียวตลอดเนี่ย
ที่ชวนมีนิวเข้ากันเรื่องจริง
ประตูแต่จะบอกว่าเข้าจริงๆลุกไม่รู้
พี่ไม่รู้อ่ะ
ทำไมเขาเข้าจริงๆแล้วพี่ไม่โอเคเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ถูก
หรือพี่หรือพี่ควรจะเป็นแบบหนูกับกุจิ
มันแต่คือพี่จะพูดยังไง
โอ้โห ขายลำโพงออกรัวๆเลยใครแม่งซื้อจังวะ
ต้องไปปั๊มบ้างแล้ววะ
ขายได้กี่อันแล้วพี่กุจิ
ทำไมอะพี่
ไม่รู้พี่พูดไม่
มันจะสองร้อยอันแล้วลำโพงอ่ะ
อันละเท่าไหร่นะพี่
ไม่แล้วยังไง
พี่กลัวซ้ำรอย
คือซื้อมาจากร้านค้าแล้วก็มาขายที่เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปั๊ม
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกมันเป็นความลับ
ไม่พี่
เหมือนเดิม
ไม่
เดี๋ยวโดนแบน
โอเคได้เล่น
แค่มันกำลัง
มันเป็นวิธีลับสุดยอด
อะไรนะ
โดนแบนกันหมดนะ
เห็น เห็นอัน
มันมันหนูว่ามันเหมือนมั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 นเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันมันอยู่แค่ว่ามันจะเกิดหรือนั่นแหละ
แต่ถามว่าพี่เงียบได้นะแต่คือแค่พี่เหมือนทำเป็นไม่สนใจเลยอะเพราะว่า
แล้วเมมิวเขาอะไรยังไงอะพี่ไหมเนี่ยแล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนี่
เขาพูดต่อหน้าเขาพูดต่อพี่ไปแล้วเหมือนโดนเหมือนที่เอด้าพูดใส่กุจีเลย
แบบนั้นเหรอ
ใช่แบบพูดว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็อึ้งกิมกี่เลย
อืม
ก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ถึงพี่ก็ไม่ได้จีบเขาอะไรนะแต่กุจีเสียกบอกมาเลย
อืม
มันก็กลายเป็นแบบ ขอคุยส่วนตัวหน่อยได้ไหม
พูดธุระหน่อย
อืมเนี่ยมันก็คือทำตัวไม่ถูกอะง่ายๆตอนนี้
อืมแต่ก็ไม่เห็นเมียวเข้ามาเนี่ยมีแค่แบบโดนชวนเข้าแฟมไม่เฉยขอคุยธุระหน่อยครับ
คือพี่ก็เลยแบบ คืออ้าวเฮ้ย
เอา
โอ้รถมันแรงโอเคเข้าใจครับ
เกือบ
เอาเป็นเน็ตป่ะครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขับรถดีก็พอครับผมเป็นห่วงชีวิตครับ
เฮ้ยคุณรัก
ว่าไง
เลยชัวร์คุณรักติดเต็มรถเขาเลยเนี่ย
โอ้โหหมด
ขับช้าๆหน่อยก็ได้นะน้องชาย
หมดเลย
ครับพี่
โอเคครับเจอกันครับขับรถดีครับพ่อหนุ่ม
คุณรักตัวไม่เปื้อนเลือด
อุ้ยอุ้ยลั่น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 
เขาเลยอ่ะ
เอามาตาย
ไม่ติดคุณรักนะ
เนี่ยเหมือนโอ้เหี้ยเอ้ยด่ามันเยอะใช่ไหมกู
นะครับแซลมอนเอ้ยไม่ใช่แซลมอนอ่ะทุยกุจิอ่ะก็ไปเอ่อ
คือมันพยายามดึงมาให้ดึงมาหา
ก็ ไปคุยกับ
ก็ไม่เข้าใจมันทำไมมันทำเพื่ออะไรวะ
อยากอยากให้รู้เหรออยากให้รู้เป็นแบบกุจิแล้วเป็นไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้คือทำเพื่ออะไรดึง ดึงมาทำไมดึง
คือตอนนี้คือพี่ไม่โอเคที่กุจิทำเหรอ
คือตอนแรกก็คิดว่าเล่นๆนะคือชวนมันเล่นๆแต่นี่คือแบบลุงพูดมาขนาดนี้ก็คือไม่ไม่จริงไปแล้วนะเนี่ย
งั้นพี่ก็ต้องคุยกับลุงว่าเออยังไงอะไรยังไงไม่งั้นเดี๋ยวเผลอๆแบบ
ไม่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 พี่พี่พี่แค่มันเรื่องส่วนตัวพี่ไม่เอามาปนกับส่วนรวม
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ก็เงียบๆของพี่อยู่อย่างเงี้ยแหละแค่นั้นเองมันต้องแยกแยะว่ะพี่ต้องแยกแยะเดี๋ยวสักพักมันก็คงดีขึ้นแหละไม่เป็นไรหรอก
มันจะเป็นแบบกุจินะสักพักนึงอ่ะ
คือพี่ไม่ได้ขึ้นแบบพี่ไม่ได้แบบไปออกตัวอะไรแบบกุจิขนาดนั้นพี่ไม่ได้พูดกับเขาสักคำว่าจีบด้วยซ้ำ
ระวังนะกุจิเอาไปกินเองหยอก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 
ปล่อยมันเถอะถ้ามันอยากได้ขนาดนั้น
สู้ๆกับพี่
สามม่อนนี่มีขายป่ะบอล
อะไรลุง
พี่มอนมีเหรียญตอนนี้ไหมพี่
เหรียญสตอรี่หมดยังไม่ได้ไม่ได้สักเหรียญเลยที่ที่เปิดมาเนี่ย
พี่นัทรถลีนะ
อ่า
เมื่อไหร่มันจะเอาแล้วก็ไม่ไม่ออกมากันได้ไงวะ
คุยอะไรกันแล้วบอก
เอาเอด้าไม่ได้ขับรถมาเหรอ
ไม่ค่ะบางกุจิ เอ๊ะมันไปไหนกัน
น่าจะกระหลาดแฟนมั้ง
ดีครับดี
เออ
ลุงติดกระหลาดแฟมใช่ไหมเนี่ยกลับกระหลาดแฟมหรือว่าไง
ใช่เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแป๊บนึง
ทันทันทัน
กำลังจะคุยเลยเมื่อกี้อยู่ดีอยู่ดีมันก็ใส่สูทลุงก็แบบเออ
อันนั้น
ช่างมันเถอะทั้งนั้น
อันนั้นเกินเยียวยา
แต่ช็อตใส่สูทมันก็เกินไปจริงอ่ะ
ไอเรื่องยุบแก๊งอ่ะมันยุบจริงแต่ว่ามันจะยุบได้ก็ต่อเมื่อยื่นเรื่องแล้ว
เมื่อกี้ลุงถามแล้ว ของเขามันเขาคุยกันแล้วไงก็คือตีกันจบปุ๊บก็ให้ถอดเลยไม่ให้ใส่อีก
อารมณ์เหมือนฮันเตอร์เอ้ยไม่อารมณ์เหมือนแฟนทอมอะคล้ายๆกันนะ
ก็ตกลงกันในในกติกาตอนนั้นแล้วไง
แต่ว่า
ลุงจะไปคุยว่า เออ เสื้อกั๊กอะขอไว้ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นครอบครัวไงมันไม่ได้เป็นแก๊งแล้ว มันก็เหลือแค่คนในตระกูลอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแค่แบบเหมือนเหมือนแค่ของดูต่างหน้าก่อน
เออเมื่อกี้ลุงเตรียมลุงเตรียมบทเตรียมอะไรไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะไปพูดให้อย่างน้อยๆก็ soft ลงอย่างเงี้ยยึดอย่างน้อยๆถ้ามันจะตายก็จะได้ตายหล่อๆกุ
ใช่ลุงคนสุดท้ายใส่สูท
จีลดลดลบลดลบ
ท้ายนะลุงใส่สูทเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย
ปั๊มหน่อยกันครับลุงปั๊มหน่อยกัน
แต่เมื่อเช้าอ่ะ
ช่วยกุจิก่อนตรงนี้มีเรื่องต้องช่วย
ฮะแต่เมื่อเช้าอ่ะก็
ยูจีอยู่ไหน
เมื่อเช้าก็เห็นเมื่อเช้าก็เห็นแพนทอมใส่สูทนะ
ปืนนะ ควักปืนแล้วควักปืนแล้วนะ
ยูจีได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ไหนอะ
ละจบละ
โอเค
เยี่ยม
เมื่อกี้ก็ก็เมื่อกี้ก็คุยกับฮันเตอร์อยู่เพื่อคุยให้กำลังเตรียมบทเลย เมื่อกี้อยู่ดีแม่งถอดกั๊กลงก็อ๋อมันถอดเสื้อแล้วโอเคจบเปล่าแม่งใส่สูทหนักกว่าเดิมอีกก็ปล่อยเลยว่าเอาช่างมันเถอะทั้งนั้น
แต่ตอนเล่น story หนูก็เห็นผู้หญิงเขาใส่กั๊กนะ
ใช่ใช่ใช่บางคนมันก็ใส่กั๊กเวลามี
ก็ถือว่า
story
ถือว่ามองเห็นเหมือนกันไง เห็นเป็นแมนด็อกเหมือนกัน
ใช่
คือลุงไม่ได้ช่วยจะให้มันรอด แต่หมายถึงว่าถ้ามันจะตายอ่ะก็ตายให้มันเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
ให้ soft ลงไง
บาง
ครับตายแล้วก็ตายให้มันแบบสมศักดิ์ศรีหน่อยสีมาเรียกร้องขนาดนั้นก็ตายให้มันสมศักดิ์ศรี
ซื้อไปอะ
เอาห้าพันอ่ะ
ห้าพันนี่คือ
คือห้าพันบาทใช่ปะ
ห้าพันบาท
ห้าพันชิ้นดิ
ห้าพันชิ้น
จริงจัง
ห้าพันบาท
จริงจัง
พูดเล่น
โอ้โห
เห็นพี่ม่อนขับรถแล้วกลัว
ตาลุกวาวเลยมั้งเมื่อกี้
วันนี้ชนผม เกือบตายเลยพี่ม่อน
สองสองพันเจ็ดยังใช้ไม่หมดเลย
เออพันนี้ก็
เหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าเนี่ยตอนนี้
กองแกงกองแกงเงี้ยไม่เอานะ ตอนไปมี story ไปเปิดแต่เขาเนี่ย
เบียร์แคนดี้ยังเบียร์แคนดี้ยังเบียร์นะไม่เกี่ยวนะไม่ยุ่งนะ
ฮะ
ฮัลโหล ไม่ดับไม่ดับ
Yeah. Everybody know.